สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่หอโพนเรืองเดชา ซึ่งเป็นโพนเก่าแก่ของวัดควนปรงนะครับ สร้างขึ้นโดยพระอาจารย์คงอดีตเจ้าอาวาสวัดควนปรงประมาณปีพุทธศักราช 2408 เดิมชื่อโครงพุก เป็นโพน มีเสียงดังร้าวใจไพเราะซึ่งตั้งอยู่บนเนินสูงของวัดควนปรง เสียงจึงได้ยินไปไกลใช้ตีบอกเวลายามเช้าเที่ยงเย็น และเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญเชื่อว่าเป็นโพนที่มีความขลังและศักดิ์สิทธิ์ บนบานตามความเชื่อมักสำเร็จผลตอนนี้ เปลี่ยนชื่อเป็นโพนเรืองเดชา ตั้งอยู่ที่บริเวณ สวนสาธารณะเขตเทศบาลเมืองพัทลุงติดกับถนนพระยาช่วยทุกขราชนะครับ หรือถนนช่วยทุกขราช ครับผมจะพาท่านขึ้นไปชมโพนใกล้ๆนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับมาที่สวนสาธารณะ เขตเทศบาลเมืองพัทลุงตรงนี้ก็สามารถจะขึ้นมาชมโพนและตีโพนได้เป็นโพนขนาดเล็กนะครับ นี่คือบริเวณสวนสาธารณะ ก็มีแผ่นจารึก ไว้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ